สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะที่เด็กๆจะได้เรียนเรื่องเงาะกันคลิปที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนเรื่องอะไรมาบ้างคะ
เด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเงาะมีสองสายพันธุ์ คือเงาะโรงเรียนและเงาะสีทอง และเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปของเงาะ และเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นเงาะนะคะ มีราก ลำต้น ใบ ผล เมล็ดไปแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการขยายพันธุ์ต้นเงาะค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักการขยายพันธุ์ต้นเงาะกันนะคะ อ่าเด็กๆคะอันนี้คืออะไรเอ่ย เมล็ดของเงาะนะคะ อ่าเมล็ดของเงาะนะคะเด็กๆคิดไม่ถึงกันใช่ไหมเอ่ยว่าสามารถ เอาไปทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่าเมล็ดเล็กๆขนาดนี้นะคะ เราสามารถนำไปขยายพันธุ์โดยการเพาะให้เกิดเป็นต้นเงาะต้นใหม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะเพาะกันยังไง สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะต้นเงาะนะคะก็จะมีเมล็ดเงาะนะคะต่อไป ถุงดินนะคะ เราใช้เป็นถุงดินนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดินนะคะ ขั้นตอนนะคะ เราเอาดินใส่เข้าไปในถุงก่อนนะคะจากนั้นเราก็เอาเมล็ด ใส่ลงไปในดินเด็กๆฝังเมล็ดลงไปเลยนะคะ แล้วเอาดินกลบลงไปค่ะ กลบลงไป ให้มิดเมล็ด เงาะเลยนะคะ เมื่อได้แล้วเด็กๆอย่าลืมรดน้ำให้ด้วยนะคะถ้าเด็กๆลืมรดน้ำต้นเงาะของเราก็จะไม่งอกออกมาดังนั้นเด็กๆต้องรดน้ำให้เมล็ดเงาะของเราทุกวันนะคะแล้วเรามาดูการเจริญเติบโตกันค่ะ จบไปแล้วนะคะการขยายพันธุ์เมื่อกี้คุณครูได้ขยายพันธุ์ให้เด็กๆดูแล้วนะคะต่อไปให้เด็กๆลองไปทำดูที่บ้านกันนะคะแล้วอย่าลืมส่งคลิปกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ